โอ้ย ไซส์สวย แต้มแรกลืมกดถ่าย สวัสดีครับ สวัสดี นานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bfrog Thailand Channel นะครับ เราออกหมาย กันเช่นเคยนะครับ กับหมายข้างทางนะครับผม ลองดูกันครับว่าจะมีตัวหรือมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันด้วยกบยาง ยืนหนึ่งสีเขียวก่อนนะครับผม เห็นหมายในคูตรงนี้นะครับ เป็นหมายสวยนะครับ ก็เอา คัน เวท 10-20 ลงมานะครับ ว่า หมายคลองตรงนี้มันจะมีชะโดด้วยนะครับ ก็เลยเอาให้แบบ ครอบคลุมนะครับ อย่าลืมเซตเบรกกันนะครับ น้องๆนักตกปลานะครับบ้วน โอ้ย ไซส์สวยครับ มีขยับนะครับ แต่กัดไม่โดนนะ ไซส์สวยครับ อย่างสวยเลยครับ เห็นกันหรือเปล่าครับนี่ ผมคิดว่ากัดโดนแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้ ไซส์โลมีสิ ดันโลแน่นอนครับตัวเมื่อกี้ ต้องตื้อครับ วันนี้ผมต้องตื้อให้ได้ครับ นี่ผมก็จะต้องตื้อครับ ยังไงก็จะต้องตื้อให้ได้นะครับ วันนี้ แต้มแรกลืมกดถ่ายครับผม มาแล้ว โอเค ในที่สุดแต้มแรกก็มาครับ หาแต้มต่อไปกันครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ โปรยๆนะครับ ก็เลยต้อง เก็บโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะ